สงกรานต์วิถีไทย สืบสานอนุรักษ์ประเพณีล้านนา พร้อมต้อนฮับนักท่องเที่ยว คาดเงินสะพัดช่วงเทศกาลกว่า 500 ล้านบาท นักท่องเที่ยวตึงจาวไทยและจาวต่างชาติ ทยอยเดินทางเข้าสู่จังหวัดเจียงใหม่ เพื่อมาสัมผัสกับวัฒนธรรมล้านนาตี้งดงาม และเป๋นเอกลักษณ์ของเมืองเจียงใหม่ โดยในปี๋นี้ ก๋านจัดงานย้อนรอยประเพณีปื๊นเมืองตี้เก่าแก่ สวยงาม ผ่าน 14 กิจกรรม ตั้งแต่วันตี้ 12 ถึง 16 เมษายน 2566 ณ ข่วงประตู๋ต้าแป อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ และเขตเมืองเจียงใหม่ เช่น ก๋านทำบุญตักบาตร ขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์ และพระพุทธรูปสำคัญ ก๋านแสดงแสงสีเสียง ก๋านประกวดเทพีเทพบุตรสงกรานต์ คาดว่าในช่วงเทศกาลปี๋ใหม่เมือง จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าสู่จังหวัดเจียงใหม่วันละกว่า 5,000 คน ตลอดช่วงปี๋ใหม่เมือง หากรวมกับคนไทยตี้เดินทางปิ๊กบ้านตี้เจียงใหม่ และมีก๋านใจ๊จ่ายจากก๋านท่องเที่ยว โดยคาดว่าปี๋ใหม่เมืองปี๋นี้ จังหวัดเจียงใหม่จะปิ๊กมาคึกคัก หลังจากก๋านเปิดประเทศ และจะมีเงินสะพัดกว่า 500 ล้านบาท
ครับ สำหรับการท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนต่างชาติที่จองมายังคงตัดสินใจยืนยันที่จะเดินทางเข้ามาเชียงใหม่จำนวนค่อนข้างเยอะเลยครับ ได้ทราบข่าวว่าก็มีคาราวานเข้ามาประมาณ 700 กว่า เกือบ 800 คนนะครับ 200 กว่าคันที่ผ่านด่านห้วยโก๋นจังหวัดน่านเข้ามา แล้วก็ยังมีคณะคาราวานจีนที่ผ่าน R3A เข้ามาทางด่านเชียงของเข้าสู่เชียงรายมาเชียงใหม่อีกครับ รวมถึงคณะท่องเที่ยวที่มาจากเวียดนาม มาจากทางอเมริกาใต้ มาจากทางโซนยุโรป แล้วก็ในโซนเอเชียของเราเอง ยังคงตัดสินใจเดินทางเข้ามาเชียงใหม่ครับ ก็ทำให้ค่อนข้างเชื่อมั่นครับว่าปีนี้เชียงใหม่จะค่อนข้างคึกคักครับ
สำหรับช่วงสงกรานต์ปีใหม่เมืองบ้านเราปีนี้นะคะ ก็ถือว่ายังมีความคึกคักอยู่ สำหรับกลุ่มของโรงแรมที่พักต่างๆ เท่าที่สำรวจกับทางสมาชิกก็จะพบเห็นว่าการเข้าพักยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ ถัวเฉลี่ยแล้วประมาณ 70% ก็แล้วเราเองก็ยังรอในกลุ่มของคนที่จองประเภท last minute มาอีกนะ ก็ถือว่าปีนี้หลังจากที่ปิดโควิดมา 3 ปีแล้วเนี่ย ปีนี้เป็นปีแรกความคึกคักในจังหวัดเชียงใหม่ก็ทยอยเพิ่มเข้ามา